ก็วันนี้นะคะจะมาทำคลิปตอนที่2นะคะจะเป็นคลิปนี้จะเป็นคลิปตอนที่2ต่อจากคลิปแรกเราจะมาดูดวงในหัวข้อที่ว่าณเวลานี้ตอนนี้เราจะแก้ปัญหาชีวิตยังไง2ควรจะขอความช่วยเหลือจากใครก็จะใช้เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลในการทำนายดวงนะคะ ก็มาเริ่มกันที่ไพ่ออราเคิลนะคะมาเริ่มกันที่ไพ่ออราเคิลนะคะชุดนี้นะคะ yes yes or no นะคะ yes or no oracle card นะคะชุดนี้ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปของทีมที่4นะคะทีมที่4ทีมที่4นะคะ คลิปของทีมที่4นะคะนี่คือคลิปของทีมที่4ทีมที่4แว่นขยายดูดวงทีมแว่นขยายดูดวงนะคะเรามาดูกันต่อนะคะ ก็นี่เป็นคลิปตอนที่2แล้วนะคะสำหรับคลิปตอนที่1เนี่ยก็สามารถตามดูได้ในเพจชมรมหมอดู YouTube อรมณีจันทร์กับช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์คำค้นนะคะคำค้นคือคำว่าอรมณีจันทร์นะคะ คำว่าอรมณีจันทร์เป็นคำค้นใน Google ใน YouTube และใน Facebook เรามาดูทีมที่4กันต่อนะคะทีมที่4นะคะ ก็มาดูนะคะว่าท่านที่เลือกทีมที่4เนี่ยความหมายมันคืออะไรก็เข้าไปดูได้ค่ะที่เพจชมรมหมอดู YouTube อรมณีจันทร์แล้วเดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จน่ะเอ๋จะเอาไปลงในช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์หมอดูโชคกับช่องนะคะกับช่องมันลิมณีเพชรพัฒน์นาคราชค่ะ หนึ่ง Dare to be happy Season change นะคะ Change the secondary Invest in your spirit Let's go and flow. Let's go and flow. Reach out. แจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะคะ แจ็คปีนเถาถั่วอลิสในแดนมหัศจรรย์นะคะไพ่ Seek and Expert พอละ นี่เป็นไพ่ stop นะคะเป็นรูปนกเพนกวินหยุดนะคะเหมือนกับว่าถ้าเดินหน้าต่อเนี่ยถ้าเดินหน้าต่อนะก็จะโดนฉลามกินเพราะว่าปลาฉลามมันรู้อยู่แล้วว่านี่คือเวลาทำมาหากินนี่คือเวลาหากินของนกเพนกวินมันเลยมาดักรอถ้านกเพนกวินกระโดดลงมาเมื่อไหร่มันก็จะอ้าปากกินไพ่ใบนี้เตือนว่าท่านกำลังเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เป็นอันตรายตัวท่านน่ะกำลังเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เป็นอันตรายต่อตัวท่านนะคะแล้วก็คนคนนี้ก็เป็นคนอันตรายท่านกำลังจะเจอกับมิจฉาชีพเจอกับมิจฉาชีพเจอกับคนอันตรายเจอกับคนน่ากลัวไพ่ stop นี้สำหรับท่านที่เลือกทีมที่4นะคะหรือไพ่ stop นี้มันแปลได้ว่าหากท่านน่ะทำธุรกิจอยู่เนี่ยท่านกำลังเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่อันตรายคนที่เป็นมิจฉาชีพ หากท่านทำธุรกิจหรือการงานอันใดการงานอันใดก็ตามนะคะที่ว่าท่านกำลังทำอยู่นี้การงานอะไรก็ตามที่ท่านกำลังทำอยู่นี้หากการงานนี้ต้องเกี่ยวพันกับคนจำนวนมากหากการงานนี้มันต้องเข้าไปเกี่ยวพันกับคนจำนวนมากอ่ะมันจะเป็นงานที่ค่อนข้างอันตรายตัวท่านเนี่ยอาจจะเข้าไปเกี่ยวพันกับคนที่เป็นมิจฉาชีพตัวแม่เจอคนอันตราย ไพ่ใบนี้คือไพ่เตือนค่ะ เตือนว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เหมือนปลาฉลามเพราะตัวท่านนะตัวท่านเนี่ยคือเหยื่ออันโอชะท่านน่ะคือเหยื่ออันโอชะ ท่านอาจเจอกับพวกมิจฉาชีพเช่นสแคมเมอร์ มิจฉาชีพในเน็ต มิจฉาชีพในเน็ต พวกสแคมเมอร์ นี่คือไพ่อลิส อลิสในแดนมหัศจรรย์ เอ๋มองว่า คนที่เลือกไพ่ชุดทีมที่ 4 หรือทีมดูลายมือเนี้ย ก็ได้แรงบันดาลใจ จากอะไรหลาย ๆ อย่างที่ตัวเองเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจในตัวเองค่อนข้างสูงมากเลยนะ เพราะอลิสในแดนมหัศจรรย์เนี่ยนี่คือไพ่อลิสในแดนมหัศจรรย์อลิสเนี่ยเหมือนคนสองโลกนะ เหมือนสามารถอยู่ได้ทั้งในโลกมนุษย์แล้วก็อีกโลกหนึ่งอลิสเนี่ยคนที่สามารถเข้าถึงโลกทางจิตวิญญาณ เป็นคนที่พิเศษเป็นคนที่สามารถทะลุกำแพงทางมิติไปสู่อีกมิติหนึ่งได้ โลกมีหลายโลก โลกไม่ได้มีแค่โลกใบเดียว โลกมีหลายโลก มีจักรวาลคู่ขนาน มีมิติอื่น มีมิติ มีหลายภพ มีหลายชั้นบาดาล มีภพนาค มีภพอะไร เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความพิเศษในตัวนะ คือตัวคุณเป็นคนที่มีความพิเศษในตัว อลิสนี่คือไพ่อลิสในแดนมหัศจรรย์ เพราะฉะนั้นท่านที่เลือกไพ่ทีมแว่นขยายนี้ก็เป็นคนที่สามารถเข้าถึงมิติต่างๆที่มีอยู่ เข้าถึงสวรรค์ เข้าถึงนรก เข้าถึงมิติ เข้าถึงจักรวาลคู่ขนาน เป็นคนที่สามารถเข้าถึงมิติอื่นๆได้ เป็นคนที่มีความพิเศษในตัวค่ะ และไพ่แจ็คปีนเถาถั่วนี้ก็มีความหมายคล้ายๆกับอลิสในแดนมหัศจรรย์ ไพ่แจ็คปีนเถาถั่วนี้หมายถึงคนที่มีความต้องการจะเดินทางไปทำมาหากินยังเมืองนอก คือคุณน่ะมีความคิดอยากจะไปทำงานต่างประเทศไปทำมาหากินในเมืองนอกนะคะ ไปทำงานต่างประเทศไปทำมาหากินที่เมืองนอก คือคุณอยากจะไปทำมาหากินในต่างประเทศ เพื่อที่ว่า จะได้เจอโลกใบใหม่อ่ะ คือแจ็คอ่ะถ้าแจ็คยังอยู่ คือตัวแจ็คฆ่ายักษ์เนี่ยเป็นภาพสะท้อนคนที่ดิ้นรนไปอยู่ต่างประเทศเพื่อความร่ำรวย หากอยู่เมืองไทยหากอยู่เมืองไทยอ่ะไม่รวยไพ่ใบนี้สะท้อนว่าคือคุณอ่ะต้องการที่จะ ไปทำมาหากินเมืองนอกเพื่อที่จะได้รวยหมายถึงการดิ้นรนไปทำมาหากินเมืองนอกเพราะแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เนี่ยใช้เวลาปีนเถาถั่วนานมากเพื่อจะอยู่อีกที่หนึ่งนั่นหมายความว่าคุณรู้แล้วว่าถ้าคุณยังอยู่ในประเทศไทยคุณไม่รวยหรอก สำหรับคลิปในหัวข้อนี้นั้นมันก็เราจะทำนายในหัวข้อที่ว่าจะแก้ปัญหาได้อย่างไร แล้วก็จะแก้ปัญหาได้อย่างไรและจะขอความช่วยเหลือจากใครจะแก้ได้ปัญหาได้อย่างไรและขอความช่วยเหลือจากใครสิ่งนั้นหมายความว่าคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณก็คือคนที่เป็น ป้าเป็นแม่เป็นพี่สาวแม่ป้าเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือคุณและส่วนไพ่ Letting Go and Flow Letting Go and Flow นี้หมายความว่าดวงของท่านเปิดรับสิ่งใหม่ๆแล้วดวงชะตาของท่านเปิดรับสิ่งดีงามเปิดรับสิ่งใหม่ๆท่านจะพบกับสิ่งดีงามพบกับสิ่งใหม่ๆที่ดี ส่วนไพ่ Invest Your Spirit นี้ไพ่ Invest Your Spirit นี้ก็เป็นไพ่ที่สื่อทำนายได้ว่าไพ่ Invest Your Spirit นี้นะเป็นไพ่ที่สื่อทำนายได้ว่าถึงแม้จะมีอุปสรรคถึงแม้จะมีความลำบากแต่ท่านตัวท่านเปรียบได้กับต้นไม้ถึงจะเจออุปสรรคเจอขวากหนามเจอฤดูหนาวเจอฤดูร้อนท่านก็ยังโตขึ้นได้เหมือนกับว่าจิตวิญญาณของท่านเนี่ย จิตวิญญาณของท่านเนี่ยจะเติบโตแข็งแกร่งขึ้นตามเวลาเปรียบได้กับต้นไม้นะต้นไม้เนี่ยในยามอ่อนเนี่ยมันก็ยังไม่แข็งแรงแต่เมื่อมันโตขึ้นมันจะมีความแข็งแกร่งต้นไม้ใหญ่เนี่ยมักไม่ตายแต่ต้นไม้เล็กเนี่ยพอเจอฤดูหนาวอันโหดร้ายก็มักจะตายนั่นหมายความว่ายิ่งอายุมากเนี่ยคุณยิ่งเติบโตทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็ได้ไพ่ Season Change หมายถึงการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลและหมายถึงดวงของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะดวงชะตาของท่านนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยที่ว่ามันจะมีสิ่งดีๆเข้ามามันจะมีอะไรดีๆเข้ามามันดวงของท่านเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปในทางทิศทางที่มันดีขึ้นน่ะ คือดวงของท่านมันก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็เมื่อเวลาเปลี่ยนนะดวงก็จะเปลี่ยนท่านจะมีความสุขนะคะจะมีคนช่วยเหลือจะได้แฟนอุปถัมภ์จะได้คู่อุปถัมภ์นะคะ ทีนี้เราจะมาดูขยายกันต่อนะคะด้วยไพ่ทาโร่นะคะชุด คาสโนวา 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 เป็นไพ่ erotic นะคะนี่เป็นไพ่ erotic ชุดคาสโนวาทารอตก็จะได้ไพ่ตัวนี้ดูขยายนะคะ ก็ไพ่ใบนี้แปลว่า หลังจากนี้ภายใน2 เดือนเนี่ยท่านจะสมหวังในความรัก มีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะเพราะว่าเป็น3ถ้วยและได้ไพ่ The Star ค่ะนี่คือไพ่ The Star ดวงดาวนะคะ สำหรับไพ่อีโรติกชุดนี้ภาพไพ่จะเป็นในเชิง เรเนซองส์นะคะ เป็นศิลปะยุคเรเนซองส์นี่ก็เป็นบ้านเมืองในสมัยยุคเรเนซองส์ของเวนิสวานิสเพราะฉะนั้นนี้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่หมายถึงอาจจะได้ท่องเที่ยวต่างประเทศการท่องเที่ยวต่างจังหวัดการได้ไปเที่ยวชมธรรมชาติไพ่ The Star นี้หมายถึง ท่านจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆเข้ามาจะมีความหวัง ใหม่ๆเข้ามาจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆเข้ามาจะได้แฟนที่หน้าตาสวยถูกใจได้แฟนที่หน้าตาหล่อถูกใจท่านมากและที่สำคัญคนคนนี้นี่ โคตรจะรวยโคตรรวยรวยมากเป็นคนที่รวยมากโคตรจะรวยรวยมาก แล้วก็ท่านเป็นคนที่เก็บเงินเก่งมากนะ ท่านเป็นคนที่เก็บเงินเก่งมากแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนี่คือไพ่พระสังฆราชนะคะ เป็นไพ่พระสังฆราชท่านก็สามารถเป็นเก็บทองได้จะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นค่ะมีดวงจะเดินทางไกลเกิดขึ้นแล้วก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้ท่องเที่ยวไปยังบ้านเมืองสถานที่แปลกหูแปลกตานะคะท่องเที่ยวไปยังบ้านเมืองที่สถานแปลกหูแปลกตาท่านมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะแล้วก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับซิฟิลิส โรคซิฟิลิสหนองในโกโนเรียโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบโรคติดเชื้อราในช่องคลอดโรคติดเชื้อราในช่องคลอดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบซิฟิลิสหนองในโกโนเรียซิฟิลิสขั้น1 2 3โรคเอดส์โรคอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังนะคะจะป่วยเป็นโรคทางเพศสัมพันธ์ได้ เพราะไพ่หมายถึงถ้าเป็นไพ่ยิปซีทั่วไปอ่ะไพ่ใบเนี้ยก็จะตีไม่ตรงกันไพ่ถ้าเป็นไพ่ยิปซีชุดอื่นอ่ะอาจจะตีว่ามีคดีความแต่ถ้าเป็นไพ่ใบนี้หมายถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ให้ระวังเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ท่านมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้เจรจาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะคะในการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินหรือการทางธุรกิจเนี่ยก็จะสมหวังนะคะจะสมหวังค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปทีมที่5นะคะทีมที่5ต่อไปทีมที่5ดอกไม้นะคะทีมที่5ดอกไม้ เอาทีมที่5ด้วย โอเค อ่ะมันกระเด็นตกหลอกมา Spread the light Spread the light Thank God. Thank God. Accept love. Accept love. Take the better. Take the better. Give it to God. Decorate. Share your gift. Love your body. Just last. Connect with your soul family. Connect with your soul family. ไพ่ Connect with your soul family นี้หมายถึงคุณต้องขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวค่ะ คุณจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัว Connect with your soul family หมายถึงการติดต่อสื่อสารกับญาติพี่น้อง ขอความช่วยเหลือจากบิดามารดา ญาติพี่น้องพ่อแม่ค่ะ Connect with your soul family คนที่จะช่วยให้คุณเนี่ยรอดพ้นจากปัญหาต่างๆ คนที่จะช่วยให้คุณแก้ปัญหาต่างๆ คนที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถเอาตัวรอดจากปัญหาต่างๆได้ก็คือ Family เพราะนี่คือไพ่ Connect with your soul family ก็หมายถึงการแชทคุย การโทรคุย ครอบครัวเนี่ยจะช่วยให้ท่านเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ แล้วก็ได้ไพ่จัดลาดนะคะ ไพ่จัดลาด ไพ่จัดลาดนี้หมายถึงตัวไพ่จัดลาดนี้นะ หมายถึงท่านน่ะต้องรู้จักทำตัวเองให้มีความสุขค่ะ คนเราเนี่ยถึงจะมีปัญหา มีเรื่องเครียด มีเรื่องทุกข์ใจอ่ะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องนั่งร้องไห้ทุกวัน บางคนเนี่ยมีปัญหาเครียดเรื่องผู้ชาย ซึมเศร้า เป็นโรคประสาทกำเริบ แต่ไพ่จัดลาดในที่นี้หมายความว่าถ้าท่านเนี่ยสามารถทำตัวเองให้มีความสุขได้ ปัญหาที่หนักมันก็จะเบา นั่นหมายความว่าให้ท่านเนี่ยรู้จักหาความสุขให้ตัวเอง ส่วนไพ่ใบแรกที่มันกระเด็นหลุดออกมานะคะ ก็คือไพ่ Space Delight ก็คือแสงสว่างนะคะ ให้ตามแสงสว่างไป ให้ขอความช่วยเหลือจากคนหลายๆคนค่ะ ไพ่ใบนี้หมายถึงให้ท่านน่ะขอความช่วยเหลือจากคนหลายๆคน เพราะว่าเป็นรูปเนี่ยนะคะ เป็นรูป เอลพูดนะคะเป็นรูปเนี่ยพูดจิ๋วพูดจิ๋วพูดจิ๋วเนี่ยพูดจิ๋วกำลังทำอะไรพูดจิ๋วกำลังอพยพค่ะพูดจิ๋วเนี่ยต้องการอพยพในยามค่ำคืนเพื่อหลีกหนีศัตรูมองเห็นในยามกลางวันในการอพยพในยามค่ำคืนนี้ก็ต้องมีดอกไม้นำทางเพราะว่ายามค่ำคืนเนี่ยทุกอย่างในรอบตัวเนี่ยมันมืดหมดพูดจิ๋วเนี่ยจะต้องอพยพหนีภัยในยามค่ำคืนจึงต้องใช้ดอกไม้แห่งแสงสว่างเป็นไฟฉายนำทางและต้องเดินทางพร้อมกันเป็นกลุ่มเพื่อหลีกหนี ภัยทั้งปวงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน่ะจะต้องรอบคอบในการวางแผนรอบคอบในการหนีศัตรูค่ะนี่คือพูดจิ๋วอพยพ เป็นรูปพูดจิ๋วอพยพหนีศัตรูซึ่งเลือกเวลาในยามค่ำคืนและอพยพพร้อมกันเป็นกลุ่มเพื่อความปลอดภัยจึงต้องใช้ดอกไม้นำทางไพ่ใบนี้สะท้อนว่าในการจะทำอะไรนี้ในการจะทำงานในการจะทำอะไรนี้คุณน่ะ ทำตัวคนเดียวไม่ได้คุณทำตัวคนเดียวไม่ได้คุณจะต้องทำเป็นทีม คุณจะต้องทำเป็นทีมคุณทำตัวคนเดียวไม่ได้นะคุณต้องทำเป็นทีม ต้องขอความช่วยเหลือจากใคร จากเนี่ยค่ะ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง จะทำอะไรจะแก้ปัญหาอะไรจะแก้ปัญหาอะไรหรือจะทำอะไรนี้คุณขอความช่วยเหลือคนอื่นต้องขอความช่วยเหลือครอบครัวและต้องทำงานเป็นทีมไพ่ใบนี้หมายถึงการทำงานเป็นทีมค่ะถึงจะไปรอดส่วนไพ่ Love Your Body นี้ Love Your Body นี้ก็คือว่าให้รักตัวเองให้มากค่ะ Love Your Body ก็คือเป็นรูปผู้หญิงที่รักตัวเองค่ะเป็นรูปผู้หญิงที่รักตัวเองเป็นคนที่เนี่ยรักตัวเองนะคะ Love Your Body ก็คือ ทำตัวให้สวยแล้วก็ทำตัวให้มีค่าค่ะให้ทำตัวให้สวยทำตัวให้มีค่า Love Your Body ก็เป็นผู้หญิงที่สวยค่ะแล้วก็หาเสื้อผ้าที่สวยมาใส่เป็นคนที่แต่งตัวให้สวยแต่งตัวให้ดูมีสง่าราศีหมายถึงความรักตัวเองการทำตัวเองให้มีความสุขค่ะ ส่วนไพ่ Share Your Gift ก็เป็นรูปเพื่อนสาวนะคะแบ่งปันอาหารเหมือนกับว่าอีกคนนึงอ่ะมีปัญหาโควิดไม่มีจะกินอีกคนนึงก็ชวนมากินข้าวที่บ้านแล้วก็แบ่งปันอาหารให้ไพ่ใบนี้หมายความว่าถึงคุณน่ะจะลำบากแต่ก็ควรจะแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองมีให้คนอื่นด้วยนะคะ นี่คือไพ่เทพสื่อสารนะคะเทพสื่อสารถูกวาดเป็นรูปราชินีนกนะคะราชินีนกที่มีบริวารเป็นภูตจิ๋วไพ่ใบนี้แปลว่าตัวคุณเนี่ย เป็นเทพสื่อสารคุณเป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนคุยเก่งเป็นคนที่นี่คือเทพสื่อสารนะคะเทพสื่อสารถูกวาดเป็นรูปนกนั่นแปลว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณเป็นคนคุยเก่งความมีเสน่ห์ของคุณนะความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถเอาตัวรอดจากปัญหาต่างๆได้ค่ะ ส่วนไพ่อะ Give it to God ก็เป็นเหมือนกับว่าลูกโป่งที่หลุดมือลูกโป่งที่หลุดลอยใบไม้ที่ปลิดปลิวลูกโป่งที่หลุดลอยนี้มันแปลได้ว่าอะไรก็ตามที่มันหลุดมือไปแล้วเนี่ยให้ปล่อยมันไปให้ปล่อยมันไปค่ะอะไรที่มันหลุดมือไปแล้วปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยให้ปล่อยไปให้ใช้สติในการแก้ปัญหาค่ะในการแก้ปัญหาเนี่ยต้องใช้สมองนำค่ะ ส่วนไพ่ใบนี้ก็เป็นรูปชาวนานะคะรีแลกซ์หลังจากทำงานหนักหลังจากทำงานหนักอากาศร้อนจัดช่วงอากาศร้อนจัดนะชาวนาก็หลบพักนอนกลางวันค่ะพอแดดร่มลมตกก็ออกไปทำนาต่อนั่นแปลว่าให้คุณแบ่งเวลานอนค่ะคุณจะต้องแบ่งเวลานอนแบ่งเวลาพักผ่อนแบ่งเวลานอนค่ะ Asset Love Asset Love นี้เป็นไพ่ที่มีความหมายว่าท่านจะสมหวังในความรักนะคะคือตัวคุณเนี่ยจะสมหวังในความรักความรักของคุณเนี่ยก็จะสมหวังนะคะส่วนไพ่แตงกอดก็เป็นรูปคนติดเกาะเป็นรูปคนติดเกาะที่ว่ามีคนมาช่วยนั่นก็แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะไม่ทอดทิ้ง ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้ขอแค่คุณนะมีจิตใจที่บริสุทธิ์อธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งนี้ก็จะสมหวังค่ะเหมือนกับว่าถึงจะมีปัญหาหนักเข้ามาหากคุณน่ะมีจิตใจบริสุทธิ์อธิษฐานจิตขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยให้คุณเนี่ย หลุดพ้นจากปัญหาทั้งปวงได้ค่ะ ทีนี้มาดูกันต่อด้วยไพ่คาสโนวาทารอตนะคะ <laughs> ผู้ชายป่วยเป็นซิฟิลิส ผู้ชายเป็นรูปผู้ชายป่วยเป็นซิฟิลิส การเดินทาง คนรวย ไพ่ราชินีนะคะแบบสวยและเซ็กซี่มาก ไพ่ราชินีถ้วย ไพ่คู่รัก คนที่จะสามารถช่วยคุณแก้ปัญหาต่างๆได้นี้ก็คือ คู่รักของคุณค่ะ คนที่จะช่วยให้คุณแก้ปัญหาต่างๆได้จะปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ปัญหากลางหรือปัญหาอะไรก็เนี่ยแหละคู่รักจะเข้ามาแก้ปัญหาให้คุณส่วนไพ่ราชินีถ้วยนะคะซึ่งก็เซ็กซี่ซะเหลือเกินนะคะ เนี่ยก็คือว่าเป็นตัวแทนผู้หญิงที่ คุณเป็นคนที่สวย เป็นคนมีเสน่ห์ เพศตรงข้ามเนี่ยจะช่วยเหลือคุณมีเกณฑ์ได้เงินจากเพศตรงข้ามจะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นให้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายค่ะโดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับซิฟิลิสหนองในโกโนเรียโรคเอดส์โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบโรคสังคังโรคคันโรคคันในเชื้อราติดเชื้อในร่มผ้าโรคที่เกี่ยวกับทางเพศ <laughs> โรคที่เกี่ยวกับทางเพศนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะต่อไปเรามาดูทีมสุดท้ายกันนะคะทีมสุดท้ายทีมสาวสวยค่ะ ทีมสาวสวย ทีมสาวสวยนะคะ เล่น เล่นอาแฮน ตุลาการ Look forward. Start anew. Turn on the light. Take to God. Thank you. Are you safety? Create. Create.
ไพ่สะท้อนว่า คุณเป็นคนที่ โดดเด่นทางด้านความคิดสร้างสรรค์ คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ตัวคุณนะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ คุณเป็นคนที่มีความโดดเด่น มีความคิดสร้างสรรค์ สิ่งนี้เนี่ยมันแปลได้ว่าคุณสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่ยิ่งใหญ่ได้ ซึ่งมันแปลได้ว่าคือตัวคุณเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่ดีผลงานที่ยิ่งใหญ่ออกมาได้ โดยที่ผลงานที่คุณสร้างสรรค์ออกมานี้ ผลงานที่คุณสร้างสรรค์ออกมานี้เป็นที่ถูกใจของบุคคลหลายๆคน มีคนหลายๆคนนะคะ ถูกใจในผลงานการสร้างสรรค์ของคุณ Are you safety เป็นรูปผีเสื้อกับดอกไม้แล้วก็หลบหนีมนก Are you safety หมายความว่าคุณควรจะหาที่ปลอดภัยเพื่อหลบซ่อนตัวเองให้พ้นจากวิบากภัย พ้นจากคนอันตราย พ้นจากคนใจร้าย พ้นจากคนที่จ้องจะมาเล่นงานค่ะ เพราะว่า ผีเสื้อหลบใต้ดอกไม้ ผีเสื้ออยู่ใน safe zone ค่ะ ผีเสื้อ ไปบิน ผีเสื้อบินไปหลบหลังดอกไม้ นั่นก็คือการหาที่เหมาะ